ไข่ตุ๋นโฟกานะครับกับ
อ๋อ
ทัฟเฟิลนะครับ
อุ้ยของโปรดคุณภรรเมียผมเลยอืม อันนี้ดีชอบแน่
ฉันว่าฉันกินหมดแน่นอน
ๆอ่ะพูดเองป่ะกินหมดให้ค่าหมื่นด้วยอ่ะ
record ไว้เลย
เอาไหมไม่หมดจริงๆอ่ะหมดให้ค่าหมื่นอ่ะ
เออจ่ายสดเลยนะ
อ่ะโอนเลยโอนเลยอ่ะเอาดิ
ห้าหมื่นของฉันโอนสดนะจ๊ะ
เอาคอนเทนต์เฉย
บีมาคอนทงคอนเทนต์อะไรกินมาขนาดนี้
ๆตลกไม่ได้ถึงตายบ้าเปล่า
บ้าอะไร เอ๊
เอาล่ะสวัสดีเป็นทางการครับกันเองครับ
ไปเองค่ะ
อ่าและกันพลอยแอนเดอะเบบี้อ่าบอกซี่เราอยู่ไหนกัน
ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่เจ้า
เออถามว่าเมียอยากมาแต่พาผมมาด้วยเพื่อ งานเงินก็เยอะแยะ
ไม่
เล่าสิ
ใช่ก็ต้องบอกทุกคนก่อนว่าช่วงท้องไตรมาสที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงที่เที่ยวได้แล้วนี่ก็เพิ่งหายแพ้ท้องไงก็อยากจะเที่ยวให้แบบว่าอิ่มหนำสำราญ
แทนที่เราจะกินอาหารพื้นเมืองเออเธอพาเรามากินอะไร
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าพลอย love สิ่งนี้มาก นั่นก็คือ omakase
อ่าอันนี้ชื่อร้านว่า
โกคานะนะคะ
อ่าโกกานะ omakase นะครับนี่พลอยทำข้อมูลมาเมื่อกี้นั่งเล่าใหญ่เลยตั้งแต่อยู่บนเครื่องบินเลยว่าเธอเธอนี่นะนี่คือ omakase แบบ full scale หรือว่าเต็มรูปแบบเจ้าแรกในเชียงใหม่ครับเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับก็คือเอาจริงๆคือเพิ่งเปิดเลย
ใหม่สดๆร้อนๆอยู่ดิ
และที่สำคัญราคาเป็นเยี่ยงไร
โอ้ยราคาดีมากๆ สองพัน มีทอนทุกคน
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกนะครับ เอาจริงๆแล้วคือราคาคือ สองพัน มีทอนแต่ถ้าบวก แวต บวก service charge ก็ สองพัน เล็กๆเออแต่ว่าเอาจริงคือคุ้มเพราะว่าอันนี้คือเอาง่ายๆคือ ยี่สิบ คำ
ยี่สิบคอร์สทุกคน
ยี่สิบคอร์สเขาเรียกเป็นคอร์สใช่ไหม
ใช่
นี่ก็เรียกเป็นคำบ้านนอกคือพูดเป็นหมูปิ้งเลย ยี่สิบ คอร์สนี้อร่อยหรือเปล่า คุ้มกับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกบวกหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวถ้าชอบคุณก็ตามมากินกัน เออ แล้วแต่ไปสิเข้าในจ้ะ อยู่กับเชฟทั้งสองท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวก่อนดีกว่า ชื่อเชฟอะไรจ๊ะ
ชื่อแบงค์ครับ
ชื่อแบงค์อีกคนหนึ่ง
ครับ ชื่อสันนะครับ สวัสดีทุกคน
อ่ะซึ่งเชฟสองคนนี้จะอยู่ประจำนะครับในแต่ละวันคือเราจะมีทั้งหมด
ใช่ค่ะ
สี่ ราว สี่ รอบก็คือว่า
สี่รอบ
เที่ยง สอง รอบ เย็นสอง
อีก
รอบนะครับ แต่ละรอบก็จะมี แปด ที่นั่งนะครับ เชฟก็เลยมี สอง ท่านเพื่อดูแลคนละ สี่ นะครับ ณ ตอนนี้บอกก่อนเลยเมื่อกี้คุยกับพี่ๆเจ้าของแล้ว คือคิวเต็มไปจนถึงธันวาแล้วนะจ๊ะ
ปลายปีแล้วค่ะทุกคน
เออ
คลิปนี้ออนน่าจะยันไปปีหน้าแล้ว ถ้าเกิดใครดูต้องรีบจองเลยนะจ๊ะ
อ่ะถ้างั้นเราเริ่มกันเลยครับคำแรกเป็นเยี่ยงไร
ครับ อันนี้เป็น starter นะครับ
ครับ
สาหร่ายโมสกุนะครับ ดองในน้ำส้มครับ
โมซากุ
ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเค
แนะนำคือทานในช็อตเดียวเลยนะครับ อย่าแบ่งนะฮะเพราะว่าเปรี้ยวมากครับ
ครับผมพร้อมหนึ่งสองสาม เป็นการเคลียร์ปาก
ใช่ครับ
เคลียร์กระเพาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะทำไมชอบ omakase อ่ะพูดไปเขาจะได้รู้
คือจริงๆเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์แต่ผมไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ ก็เลยต้องมาให้เชฟเซอร์ไพรส์แทน
ใช่วะ
นี่คือความจริงในใจลึก
แล้วแล้วแล้วหน้าเราไม่ได้แสดงเลยหน้าเราจริงอ่ะ
ๆจริงมากอะทุกคน
คนท้องคนท้อง
เอาคนท้องคนท้องอารมณ์แปรปรวนใช่โอเคได้ครับ
ไปเลยนะครับ
เอ้ยเร็วมากเลยอ่ะอะไรอ่ะครับผม
อันนี้เป็นอากิโทฟูนะครับเป็นเต้าหู้เสิร์ฟแบบเย็นนะครับ ด้านบน on top ด้วยปลาคาสึโอะครับปลาโอแห้งครับซอสจอกหวานๆนะครับ
อร่อยนะเนี่ยซื้อร้านไหนอะพี่
เฮ้ย
ทำเองป้าเหรออันนี้
เป็นชวามูชิครับไข่ตุ๋นนะครับ
เจ็บไปด้วยเลย
ว้าว เป็นไข่ตุ๋นโฟกานะครับกับ
อ๋อ
ทรัฟเฟิลนะครับ
อุ้ยของโปรดคุณภรรเมียผมเลย อืม อันนี้ดีชอบแน่ๆลืมบอก location เลย location โอ้ไกลมากเดินทางโคตรลำบากเลย
ยังไง
ติดเต็นท์ท่าน
ติดเซ็นทรัลถ้าเกิดสมมติว่ามาจากสนามบินก็แป๊บเดียว
วิธีการทานนะครับคำแรกผมให้ทานกับเกลือมะนาวนะครับคีบตัวปลากับมะนาวพร้อมกันนะครับคำที่สองก็วางวาซาบิบนตัวปลาครับ ตัวนี้เป็นปลาฮิราเมะนะครับฮิราเมะก็คือปลาตาเดียวญี่ปุ่น ต่อไปเป็นปลามาไดนะครับ
เมียก็รู้
เยี่ยม
อันนี้คือชื่อปลาหรือคำถามอะปลามาได
มาไดครับไม่ใช่ว่ามาไดผมนะไม่ใช่
อ๋อ
มาเลยผม
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับ
ดูซิวันนี้เมียผมจะกินได้สักกี่คอร์ส
ฉันว่าฉันกินหมดแน่นอน
อ่ะพูดเองป่ะกินหมดให้ค่าหมื่นด้วยอ่ะ
record ไว้เลย
เอาไหมไม่หมดจริงๆอ่ะหมดให้ค่าหมื่นอ่ะ
เออจ่ายสดเลยนะ
อ่ะโอนเลยโอนเลยอ่ะเอาดิอ่ะ
ทุกคนเป็นพยานเดี๋ยวจะต้องให้โอนตอนท้าย
ถ้าเมียผมกินหมดยี่สิบคำอ่ะยี่สิบคอร์สนี้โอนให้เลยอ่ะ
สบาย
ไม่มีทาง
ต่อไปเป็นชิมะอาจินะครับ
ชิบะ
เฮ้ยเนื้อหมา
ชิมะ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยไม่
ชิมะอาจิครับชิมะอาจิไม่ใช่ชิบะนะ
ชิมาจิไม่ใช่ชิบะ
อ๋อ
ชิบะนั่นหมาครับ
จิ
เออได้กินข้าวแบบ
ฉันบอกเลย
appetite ขนาดนี้
ยี่สิบคำฉันได้แน่นอน
อ่ะ โอนให้เลยเอาจริง
เนี่ยเห็นหน้าไหมล่ะ
สวยเหรอ
หน้าเงิน
<laughs>
ซันมะครับ
ปลาซันมะ
ใช่ครับ
เหมือนซาบะเลย
อ่าแต่แต่ไม่ใช่นะครับตัวจะเล็กกว่าและเนื้อจะนุ่มละมุนกว่าครับ
นะ
ทำไมรู้สึกข้าวมันเริ่มเยอะขึ้น
เขาบอก แต่นี่เป็นการกิน omakase ที่ speed เร็วมากเลยนะถ้า omakase speed เร็วเท่านี้ เราโอเค
happy นี่ happy เลย
เราโอเคใช่
ไม่เพราะว่าปกติบางที่อ่ะอย่างที่กรุงเทพอย่างงี้ใช่ป่ะก็มีเชฟหนึ่งคนแต่ต้องเสิร์ฟสิบคนสิบสองคนใช่มันก็เลยแบบว่า
ดูแลสิบสองคนเนี้ย
ไม่ทันปลาชิโนสุเกะของกันนะคะ
ปลาชิโนสุเกะ
อ่า
ไม่มีทางยี่สิบคำเธอไม่หมดหรอกไม่มีทางอันนี้อีบี
ใช่ครับ
อีบี
นะครับ กุ้งหวาน
อีบี เอออันนี้ดูน่ากินนะ
ใหญ่มากเลยทุกคน
เป็นไงเล่าสิเป็นยังไงมันยังไง กินให้เขาดูเราสามารถกินคำเดียวหมดได้
ทำไมอ่ะ
เข้าไปทั้งคำทั้งคำทั้งคำ
เฮ้ย
เออ เป็นไงสดไหมสดไหมพูดสิสดไหม จิ๋วช่วยแม่กินหน่อยลูก
ช่วยแม่กินหน่อยแม่ไม่ไหวแล้ว แม่อยากได้ตังค์ห้าหมื่น
จุกถึงคิวแล้วนะ
โอ้โหนี่ขนาดเธอถึงคิว
เออ
แล้วเราอ่ะ
เอออิ่มแล้วแหละอิ่มแล้วก็ยอมแพ้ก็จบจบไปเขาพูดมาไม่ไหวบอกกันพลอยขอโทษพูดนี้ไป
ไม่ได้ว่ะ
นี่โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ ดูดิ เป็นเยลลี่เลยอ่ะ ของข้าวหมดแล้วครับมาที่ของหวานแล้วนี่ ของหวานอีกอย่างพานาคอตต้าครับ อันนี้กินให้หมดเรานั่งจ้องนี้เลยอ่ะ
ไม่ของหวานมันไม่ต้องกินหมด
อะไรวะ
พอกินไปกระสาย
ไม่ได้ดิก็เราท้ากันไว้มันก็ต้องหมดดิ
บื้อ
อ้าวงั้นเหลือห้าพันนะไหมล่ะ
ไม่เอากินมาถึง
อ้าวเงินเงินจ่ายเต็มเงินจ่ายเต็มก็ต้องกินเต็ม
สุดท้าย โอนก่อนเลยเดี๋ยวจะกินให้หมด
กินให้หมดก่อนที่จะได้เหรอ
เงินมาของไปอย่างเงี้ย เร็ว
ๆถามว่าเราได้อะไรอยากรู้อย่างนี้ก่อน อ่ะ สุดท้ายครับอันนี้ seasonal fruit อันนี้เป็นเมลอน
จานสุดท้ายห้าหมื่นของฉันโอนสดนะจ๊ะๆบีมาคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรกินมาขนาดนี้
คอนเทนต์เฉย ตลกไม่ถึงตายบ้าเปล่า
บ้าอะไร
โกกนะ omakase นะครับอยู่ที่เชียงใหม่คือใกล้เซ็นทรัลเฟสติวัลใกล้แอร์พอร์ตด้วยเปิดเที่ยงปิดสี่ทุ่มเอาง่ายๆคือมีสี่รอบคือเที่ยงกินถึงบ่ายสองและบ่ายสองกินถึงบ่ายสี่หลังจากนั้นร้านก็จะปิดก่อนให้ได้พักผ่อนก่อนนะครับแล้วเปิดทีคือหกโมงเย็นกินถึงสองทุ่มกินอีกทีคือสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มมีสี่รอบแบบนี้นะครับเดี๋ยวขึ้น contact เอาไว้ให้ทั้ง Facebook Page แล้วก็ Instagram อ่ะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกบวกนะจ๊ะเอาไว้แค่นี้ก็ดี
ไม่ได้ กดโทรศัพท์มาโอนแบบนี้เลยเขากินหมดแล้วเนี่ย
พยานทั้งร้าน
ดูดิพยานทั้งร้าน พยายามหันหน้าหนีทำไม
อยู่ดีมึงก็สามัคคีกันเนาะ
เร็วเข้าคอนทงคอนเทนต์อะไรมันไม่ได้หรอก
ได้เหรอวะ
อิ่มก็อิ่มจริงยังมาอิ่มคอนเทนต์ได้ไงล่ะ ดูสิเนี่ย
โอนแล้ว
ไหนไหนรอ message เด้งก่อน เฮ้ยมาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะ เย้ ขอบคุณค่ะ ได้ตังค์อิ่มด้วย ตังค์อยู่ครบด้วย
ปิดคลิปแล้วโอนคืน
ด้วยค่ะ
ปิดคลิปแล้วโอนคืนด้วย
ไม่ได้หรอก
Snoop Dogg.